สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับโรงเพาะของเรานะคะ เกษตรบ้านนาพาทำพริกนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ ร็อกซีดนะคะ เราเพาะทั้งหมด อยู่ที่ 40 ถาดนะคะ 40 ถาด 42 ถาดนะเพื่อที่จะลงแปลงต่อไปนะคะ2ไร่ 2 ไร่ ก็อายุต้นกล้าก็จะ อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็จะเริ่มแตกใบ นับวันงอกนะคะ นับที่วันงอก เพราะว่าเวลาเราบ่มเมล็ดเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 5 วันนะคะ 5 วันก็จะเริ่มงอกเป็นหลังกุ้ง แล้วก็จะเริ่มนับตรงที่วันที่งอกมานะคะ ก็จะ เริ่มได้ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ก็ประมาณดินพิษมอสนะคะ ต้นกล้าเราที่ได้อายุ 20 วันก็ดินพิษมอสก็จะเริ่มไม่มีปุ๋ยแล้วนะคะ เพราะว่า ปุ๋ยเขาก็จะน้อย เราก็ต้องเติมนะคะ ที่สวนเราก็จะใช้ สูตรในการบำรุงต้นกล้าเลยนะคะ ก็เป็นตัวหน้าสูงเนาะ ต้องเป็นรสปุ๋ยเกล็ดนะคะ ช่วงนี้ต้นกล้าอ่อนต้องเป็นปุ๋ยเกล็ดเท่านั้นนะคะ มันก็จะมีตัวที่ช่วยในการเร่งรากเพื่อให้ต้นกล้ามีรากเร็วนะคะ ต้นกล้าที่เหมาะกับการปลูกจริงๆ ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 45 วันเนาะ ช่วงนี้เราก็เตรียมแปลงรอนะคะเพื่อนเราก็จะเตรียมแปลงรอแล้ว เตรียมแปลงรอไถรอตากดินรอนะคะ ยกร่อง แล้วก็วางระบบน้ำคลุมผ้าเพื่อที่จะพอดีประจวบเหมาะกับต้นกล้าเราแข็งแรงนะคะ ขั้นตอนการปลูกพริกเราก็ ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ